สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเต็ปนะครับ ของ Haimax CX3A เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับ ตัวนี้นะรองรับ สอง ย่านความถี่นะครับ ย่านดำและก็ย่านแดงนะครับ วิธีปรับสเต็ปมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาเริ่มปรับสเต็ปพร้อมกันนะครับ วิธีปรับสเต็ปให้ท่านกด F นะครับเนี่ยกด F หนึ่งทีนะครับปุ๊บเพื่อจะเข้าเมนูเห็นไหมครับ กดลูกศรขึ้นนะครับเนี่ยกดลูกศรขึ้น ไปเมนู ยี่สิบเจ็ด นะครับอ่าหรือแบบลัดนะครับ กด สองเจ็ด เลยครับ สองเจ็ด นะครับ ปุ๊บอ่ามันมาเลยเนี่ย สิบสอง อ่าจุดห้า เค นี่เมนูสเต็ปเมนู ยี่สิบเจ็ด นะครับ กด F ครับนี่ครับเราก็เลือกอ่าตามใจชอบเลยครับ ทีนี้อ่าทีนี้มันจะมี อ่าเทคนิคในการปรับนะครับก็คือถ้าเป็นย่านแดงนะครับ ถ้าเป็นย่านแดงนะครับให้แนะนำไปที่ตัวนี้เลยนะครับ สิบสองจุดห้า เค นะครับตัวนี้ ได้ สิบสองจุดห้า และกด F ยืนยันครับปุ๊บอ่านะครับนี่ก็คือย่านแดงนะครับอ่าสเต็ปปรับไว้ที่ สิบสองจุดห้า นะครับอ่าสำหรับย่านแดงนะครับอ่ะสำหรับย่านดำนะครับย่านดำนะครับ ปรับไว้ที่ ห้า เค นะครับอ้าวกด F ครับ กด F กดลูกศรขึ้นนะครับอ่ามัน สิบสองจุดห้า เราก็กด F ครับปุ๊บอ่ากดลูกศรลงให้เป็น ห้า เค นะครับ ห้า เค ห้า เค อ่าตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กด F ยืนยันครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็กดอ่า exit ออกมาครับ ก็คือเรียบร้อยนะครับ อ่าที่ผมบอกไว้ว่าอ่าย่านดำปรับไว้ที่ ห้า เค ก็คือหมายความว่า อ่า ห้า เค นี้มันจะลงตัวง่ายนะครับ ถ้ามันปรับไม่ลงตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขนะครับอ่าเดี๋ยวผมสมมุติตัวเลขนะครับอ่าสมมุติว่าตัวเลข หนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้า อันนี้ หก ตัวนะครับอ่าแนะนำปรับที่ ห้า เค นะครับ แต่ถ้าเป็นเลข เจ็ด ตัวนะครับ อย่าง หนึ่งหกแปด อ่าแปดแปดเจ็ดห้า ประมาณนี้ครับเจ็ดตัวแบบนี้นะครับ ให้ปรับไว้ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ ย่านดำนะครับอ่า ปรับไว้ที่อ่าถ้า เจ็ด ตัวนะครับ เจ็ด ตัว อ่านี่ครับอ่าเป็นที่ สิบสองจุดห้า นี่ครับ อ่าเป็น เจ็ด ตัวนะย่านดำเจ็ดหลักนะครับ ได้ค่าแล้วก็กด F ครับปุ๊บอ่า นี่ครับ อ่าหนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปดสี่เจ็ด อ่าเจ็ดห้าอ่าเจ็ดห้าอ่า อ่าอ่าหนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปด แปดแปดเจ็ดห้าเจ็ดห้าอ่านี่เห็นไหมครับอ่ามันจะลงตัวพอดีนะครับอ่านะครับ อ่า ย่านดำนะครับย่านดำถ้าเจ็ดตัวนะครับปรับเป็น สิบสองจุดห้า นะครับ อ่าถ้าหกตัวนะครับปรับเป็นที่ ห้า เค นะครับส่วนย่านแดงปรับเป็นที่ สิบสองจุดห้า นะครับอ่าจำไว้นะครับจำไว้นะครับอ่าไม่ยากนะครับไม่ยากครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ